ครับพี่ชาเนี่ยปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับที่นี่ครับหมอนทองครับผมหมอนทองนะครับมีจํานวนทั้งหมดกี่ต้นครับอ่าทั้งเล็กรวมรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณสองร้อยต้นครับสองร้อยต้นต้นเล็กนี่อายุกี่ปีครับเล็กสุดเนี่ยสองปีประมาณร้อยต้นครับสองปีร้อยต้นสี่ปีกี่ต้นครับสี่ปีก็ประมาณร้อยร้อยต้นร้อยต้นนะครับแล้วก็ไอตัวแปดปีนี่แหละครับที่ว่าเนี่ยเจ็ดต้นครับผมเจ็ดต้นครับตอนนี้ ที่พี่นำมาใช้แล้วเห็นผลจากสิ่งไหนมากสุดครับระหว่าง2ปี4ปีแล้วก็8ปีนะครับชัดเจงือ7ปีไอ้ต้น7ปี7ปนี่นะครับที่กำลังเข้าต้น8ปดปีนี่นะเอาอย่างนี้ผมขออนุญ,ญาตมาสโคบที่7ต้นอายุ8ปีเพราะว่าดูแล้วพี่นำมาใช้กับเรื่องที่จะได้ผลผลิตซึ่งมันได้ผลผลิตมาแล้ว2ปี 2> ทุเรียนหมอนทอง7ต้นเนี่ยนะครับขนาดนี้อายุ8ปีตอนนั้นนะครับ เราเนี่ยคิดอย่างไรถึงมาใช้คู่หูไปดูแปลงของเพื่อนมาแล้วก็แปลกใจมันมีสามรุ่นในต้นเดียวกันครับแล้วก็ถามว่าใช้อะไรแล้วก็เริ่มตั้งแต่ใช้ตั้งแต่นั้นมาไปเห็นกับตาครับถ้าไม่เห็นกับตาไม่เชื่อเขาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลือครับผมแล้วผลิตผ,ผ,ผลเขาออกมาสามรุ่นด้วยกันสามรุ่นไม่หล่นไม่หล่นด้วยเอาล่ะครับนี่คือที่มาที่ไป เรารู้จักคู่หูตอนอายุตอนตอนกี่ปีมาแล้วครับอประมาณปีที่แล้วปีที่แล้วเลยตัดสินใจใช้ปีนี้ไปดูเขามาเมื่อปีที่แล้วครับปีนี้ตัดสินใจใช้ผมขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับว่าตอนที่เราไปเห็นสวนของเขาเนี่ยนะครับสวนของเราไอ้เจ้าเจ็ดต้นเนี่ยตอนนั้นอายุมันหกปีเจ็ดปีถูกไหมครับเจ็ดปีครับนะตอนเจ็ดปีนั้นน่ะเราทําอย่างไรกับการที่จะได้ผลผลิตครับ ตอนนั้นใช้เคมีครับใช้เคมีครับแล้วมันแตกต่างกันยังไงครับมันแตกต่างกันใบก็ดูล้วมันไม่ค่อยมันใบไม่มันแล้วก็ต้นมันจะเป็นสีขี้ม้าต้นเป็นสีขี้ม้าครับแล้วก็ไอตอนสะสมอาหารนะครับต้นมันจะแตกน้ําจะเยิ้มสะสมอาหารหลายๆครั้งอ๋อหมายความว่าต้นมันบวมแตกด้วยใช่ครับอันนี้มันเป็นฤทธิ์ของสารเคมีหรือเปล่าครับมันน้าตาลครับสะสมอาหารน้ําตาลเยอะอ๋อเราใช้ เคมีเพื่อให้สะสมน้ําตาลใช้ปุ๋ยเคมีถูกไหมครับใช่ใช่ใช่ครับรวมรวมหมดแล้วรวมหมดทุกอย่างเลยทั้งยาอะไรต่างๆด้วยใช่ครับสะสมอาหารเย่างเต็มที่ครับแต่เขาเรียกกันว่าต้นแตกว่างั้นเถอะต้นแตกต้นแตกน้ําก็เยอะมาใช่จากการที่ต้นแตกเพราะสะสมอาหารเกินใช่ครับตามความรู้สึกของเราถูกไหมครับเอาละครับพาดมาตรงนี้ตอนนั้นน่ะที่เราทําสารว่างั้นเถอะใช่อันนี้ก็ทําสารถูกไหมครับครับเพื่อให้ออกนอกฤดู ถูกไหมครับครับตอนนี้พอการทําสารอย่างนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราพาดมาที่ปีนี้เลยปีนี้ก็ทําสารเหมือนกันแต่มาใช้คู่หูมัศจรรย์ถูกไหมครับครับเราใช้คู่หูมัศจรรย์เนี่ยเราทํำยังไงในเริ่มต้นบํารุงอย่างไรก่อนครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ทาใบมาทํายอดได้ยอดเดียวลงสาเลยครับมันมันยังไงครับเมื่อก่อนนี้เขาต้องสองสามยอดขึ้นไม่ใช่เลยครับยอดเดียวมันยาวว่ามันขนาดนี้ก็ลงเลยตัดสินใจ เราใช้คู่หูเสร็จครับแล้วก็เพื่อให้มันเกิดใบเกิดยอดขึ้นมาถูกไหมครับใช่ครับแต่ยอดเดียวเราก็ลงเลยครับทำสารเลยครับตัดรินใจลงเลยเพราะว่าใบมันได้ครับใบมันเขียวใบมันเข้มใบใ่เลยครับครับตอนนั้นเราใช้อัตราส่วนอย่างไรครับแบบผงครับละดายน้ำหนลิตรแล้วก็2 0 0ร้ซต่อน้ำสอ0รลิตรอ๋อ เราเอาแบบผงเนี่ยไปใส่ในขวดน้ำหนึ่งลิตรก่อนใช่ใช่ครับนัททั้งซองนั่นนะครับแล้วเราก็แบ่งมาใช้ประมาณ2 0 0ซีซี200รซีซีไปผสมกับไคโทซานอีก2 0 0ซีซี200ซีซีนะครับในน้ำา200ลิตรใช่เพื่อที่จะทำให้เกิดใบครับเกิดยอดขึ้นมาหนึ่งยอดครับถูกไหมครับครับพอหนึ่งยอดปุ๊บจากนั้นเราก็ทำสารถูกไหมครับครับทำสารแล้วเราบำรุงอย่างไรต่อครับเพื่อให้ได้ดอกแล้วก็ก็ฉีดมาเรื่อยๆครับสะสมมาหกี่วันครั้งครับ เจ็ดวันครับเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งมาเรื่อยสะสมอาหารมาเรื่อยครับแล้วพอมันมีดอกมีอะไรแล้วมันเป็นยังไงครับในช่วงที่เราเห็นเนี่ยดอกมันสมบูรณ์สมบูรณ์มากสมบูรณ์มากนะครับดอกสมบูรณ์ครับหวบแล้วก็สีเขียวสดใสสดใสนะดอกนะมันติดดีกว่าที่ใช้เคมีครับอ๋อเหรอครับโอ้แต่เมื่อก่อนเรารู้นี่เนาะสองปีที่ผ่านมาใช้เคมีเอาลหรอครับพราะดอกเสร็จมันต้องติดผลละ มันมีส่วนไหนที่จะอธิบายว่ามันทําให้เราประหลาดใจบ้างครับมันมันขึ้นลูกดีกว่าครับลูกมันจะเต็มลูกมันจะไม่บิดไม่เบี้ยวตอนที่มันติดทรงทรงมันจะทรงมันจะได้ทรงมันจะสวยอ๋อมันขึ้นลูกเต็มเลยครับทรงสวยครับลูกติดแล้วมันต้องเราต้องไปใส่สารอะไรมั้เมื่อก่อนเราต้องใส่สารอะไรไหมตอนมันมีลูกมีอะไรต้องมีมันมันมันก็ใส่หลายอย่างครับแต่ผมไปหลายอย่างหลายตัวเมื่อก่อนนะครับตอนที่เราใช้เคมีนะครับผม เพื่อทาให้มันเป็นยังไงลูกเนี่ยเป็นยังไงลูกมันมันย้ายร่วงแล้วก็ย้ายบิดย้ายเบี้ยวต้องมีตัวอื่นมาใส่เต็มไปหมดเลยครับจนวันนี้มาเจอนี่ปรากฏว่าคู่หูมาาิัศษจันดูแล้วพอใจมากครับพอใจมากไม่ต้องคิดอะไรมากใช้เวลาสมก็สมง่ายผสมง่ายไม่ต้องหลายตัวใส่สองสามตัวจบจบเลยครับใช้ง่ายใช้ง่ายด้วยนะครับก็หมายความว่าในขนาดนี้ท่านคงจะเห็นแล้วนะครับว่าผลผลิตเนี่ยนะครับผมพาดมาที่ผลผลิตเลยก็แล้วกัน สองปีตอนที่ใช้เคมีนะตอนอายุหกปีกับเจ็ดปีถูกไหมครับนี่ย่างเข้าปีที่แปดถูกไหมครับหกปีกับเจ็ดปีนะั้นผลผลิตเราเป็นยังไงครับได้กี่ตันกันเทีานหะร่ไอ้ตัวเจ็ดต้นเนี่ยนะได้ประมาณตันกว่ากว่าตันกว่ากว่าทั้งหกปีทั้งเจ็ดปีตอนนี้เข้าปีที่แปดเรามาดูที่รูปทรงผลก่อนครับผลมันมีลักษณะแตกแต่างกับไอ สองปีที่เราใช้เคมีมาขนาดไหนครับมันทรงทรงสวยกว่าสีสวยกว่าสีเขียวเขียวสวยนวลน้ําก็สวยครับน้ําน้ําน้ําเล็กน้ําสวยแล้วแล้วก็รอยเล้ารอยเล้าตอนนี้ยังไม่มีรอยเล้าในลูกนี่นะกับรอยเล้าที่เป็นเส้นน้ําแตกครับผมเมื่อก่อนมันมีน้ําแตกในเวลาเดียวกันนี้นะครับใช่ครับแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่มีให้เห็นกับตอนนี้ยังไม่มีครับยังยังไม่มีก็ถือว่าพอใจละับพอใจและลักษณะที่เราเห็นในขนาดนี้ครับคาดการไหมครับว่า มันมันดีกว่าสองปีที่ผ่านมาที่เราใช้เคมีคิดว่าน่าจะดีกว่า,น,น,น,า,วาน้ำหนักน่าจะดีกว่าน้ำหนักน่าจะดีกว่าทรงสวยกว่ารูปทรงสวยกว่าโอ้โหนี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเราที่เราอยากจะถ่ายทอดถูกไหมครับว่าในอายุ8ปีผ่านมาตอนอายุ6 7ปีนะัสองปีที่ผ่านมานั้นก็ทําให้เห็นว่านะครับต้นทุเรียนของเรานะครับมันตั้งต้นก็ไม่ดีสะสมอาหารก็มีน้ําเยิ้มด้วย ต้นแตกด้วยแล้วก็การติดอะไรต่างๆก็ไม่ไม่พึงพอใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบะการณ์อันหนึ่งถูกไหมครับ,รบผมขอพาดมานิดหนึ่งเห็นว่าทําในส่วนของ4ปีด้วยครับผมต้น4ปีนี้เราผมฟังสิ้นที่ตึกครับว่าเราใช้คู่หูอย่างไรในปีนี้ก็ใช้มาพร้อมก,กันกับไอรุ่น8ปีครับผมครับอัตราตัวอะไรเท่ากันหมด แต่ว่าต้นเล็กเนี่ยมันจะทํายากกว่ามันไม่เคยเป็นลูกมันยังออกเป<า>็นทุเรียนสาวเนาะตาดอกยังไม่มีอแล้วก็มันจะคือง่ายๆคือไม่สีเรียกคือเราแค่ไปอยากเปิดตาดอกมันปีแรกรเราค่อยไปเน้นปีที่สองปีที่สองแต่ปีนี้เหมือนทดลองทำ<ช>ทุเรียนสาวใช,ใ,ชใ,ชใช่ครับแล้วใบสี่ปีนี่เป็นยังไงครับใบสี่ปีก็โอเคมากครับใบเนี่ยมันจะนวลเขียวนวลมันไม่แข็งเขียวแต่ไม่แข็ง มันดูแบบมีชีวิตชีวามากกว่ารู้สึกว่ามันโตเร็วมากเลยพอใจมากเลยพอใจนะถึงแม้ว่ายังไม่เป็นรูปเป็นอะไรตามที่เราเตรียมใจไว้แต่เหมือนกับหลักสอนสาวเขาอยู่สอนให้เขามีหัดมีลูกเนาะเขาเรียกว่าสอนเป็นเนาะสอนให้มีลูกสอนให้เขาเป็นนั้นในการที่จะเพิ่มเติมผลผลิตมาก็ถือว่าในระดับที่ความพึงพอใจใช่ครับของเรานั้นมีความพึุงพอใจมากอยู่สมควรนะครับในส่วนของต้นทุเรียนที่กําลังสอนเป็นดังนั้นในต้นทุเรียนที่อายุ 8ปีนะครับและให้ผลผลิตมาเป็นระยะเวลาถึง3ปีละปีนี้เขาปีที่สามนะครับผมอยากจะถามจริงๆเธอว่าพิชานเนี่ยทำไมเมื่อก่อนเนี่ยไปทำอย่างไรเคยทำทุเรียนมาก่อนไหมไม่เคยครับไม่ไม่เคยทำมาก่อนครับมาจับเป็นปีที่สามปีนี้ปีที่สามปีนี้เป็นปีที่สามครับที่มาเริ่มจริงจังกับทุเรียนแล้วก่อนหน้านั้นไปทำอะไรครับทำสวนยางครับสวนยางที่ผมถามเรื่องนี้ครับก็คืออยากให้รู้ว่า เกษตรกรรุ่นใหม่ที่หันกลับมาทําเกี่ยวกับเรื่องผลลมากลากไม้หรือทําการเกษตรด้านใดก็แล้วแต่พี่คิดว่าความยุ่งยากในการใช้ผลิตภัณฑ์3เกลือมันยุ่งยากไหมครับไม่ยุ่งยากครับแล้วก็ประหยัดด้วยประหยัดเวลาตรงที่ว่าเราวันไหนฉีดใส่แค่3ตัว4ตัวแล้วก็ฉีดได้เลยอ๋อหมายความว่าใส่อ่เขาเรียกว่าเคมีที่เป็นนี่ลงไปได้ด้วยครับที่เกี่ยวกับการจัดมแมลงใช่ ก็คือสามสี่ตัวแล้วก็ฉีดได้เลยเฉีดได้เลยถ้าว่าเคมีห้าหกตัวผสมยากพวกน้ำมงน้ำมันแล้วมันถ้าว่าผสมไม่เป็นมันจะไปจับตัวมันเป็นก้อนอใช่ยากใช้ยากอันนี้ถือว่าเกษตรกรร,กร,กรุ่นใหม่ใช้ง่ายๆสบายสบายพี่ชานครับผมอยากให้พี่ชานได้บอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและเป็นคนหนุ่มรุ่นเดียวกับพี่ชานเนี่ยครับที่กําลังต้องการสิ่งที่เรียกกันว่านะครับง่าย ปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถทําทุกเรื่องการเกษตรปรับเปลี่ยนแล้วมันลดต้นทุนอย่างไรช่วยบอกเขาด้วยเถอะครับอ,อยากให้ชาวสวนไม่จําเป็นว่าจะเป็นสวนตุเรียนครับผลไม้ทุกชนิดผมว่าใช้ได้ทั้งหมดครับผมลองมาเปิดใจดูครับคุณจะเห็นความแตกต่างเกินคาดครับผมโอ้นะครับเปิดใจดูมีความศรัทธาเพราะว่าเหตุผลเดียวครับคนหนุ่มพูดสั้นพูดง่ายแต่เข้าใจโดยทั้งหมดนี่คือ พลังนะครับของคนหนุ่มคนสาวที่สามารถพลิกฟื้นชีวิตเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการทําการเกษตรแบบเดิมๆหันกลับมาใช้3ามเกลือครับซึ่งปลอดภัยเป็นอินทรีย์และที่สําคัญครับมันลดต้นทุนครับราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดและยังเพิ่มผลผล,ผลิตได้จํานวนมหาศาลด้วยอันนี้ก็ถือว่าพิชานนะครับที่นี่ท่านได้บอกไว้แล้ววันนี้ต้องขอบคุณพิชาเปอย่างสูงครับที่ได้ให้อาธ,าธิบายเกษตรกรรุ่นใหม่ที่หันมาจับ การปลูกทุเรียนอย่างจริงจังวันนี้มิเตอร์เกษตรก็ขออนุญาตภูมิใจไปด้วยกับเกษตรกรกรุ่นใหม่ๆที่หัวไหวหันกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคุณค่าชีวิตไร้สารครับรายได้ของท่านก็เพิ่มขึ้นด้วยวันนี้มิเตอร์เกษตรขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับกับสิ่งที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินไหลายล้านครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ